อยู่ตามทุกข์ตามยากคนป่าคนดงบ่ง่าย
ครับ
อยู่แบบชีวิตลูกทุ่งนะ
ที่ว่าเป็นหมู่บ้านเก่าเป็นหม่องคนอยู่แต่เก่านี่แถวนี้ได้พ้อหยังบ่ครับหม่องเฮาอยู่รอนี่คนอื่นมีเห็นบ่ครับมีพ้อบ่
คนนึงบ่เห็น
โอ้ครับก็น่าแปลกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้ ศีลจะขาดศีลห้า เราว่ามีศีลธรรม
เป็นไงกันครับไปลพบุรีมาไปพ้อลิงตีกันเด้
เออ
ม่วนบ่ครับม่วนบ่
มันจะเตะลิงตีกันนะนี่ร้องประกาศคอตายเลย
โอ้
ยันแต่ทหารวะ
อันไหนครับ
ยันแต่ทหาร
ลิงอ่ะนะ
เออ
เอ้า
เป่าบีบนี่ไอ้ห่าทืบ คนแบบนี้แจกไหนบ้างล่ะ
แต่ถ้าคนธรรมดาบ่ย่าน
ว้าหวังใช่
โอ้
ใส่ชุดทหารกลัวป้าปันย่าน
โอ้ครับคือว่าย่านคนในเครื่องแบบ
ยันแต่ทหารผู้เดียว
ครับ ครับโอ้
สวัสดีครับพี่น้องครับ ไปพ้อกับไอ้หลอดนำกันเนาะครับเนาะ ผู้บ่าวไทบ้านของแท้ครับพี่น้อง ไปเบิ่งว่ามื้อนี้เลาเฮ็ดหยังอยู่ กับผู้ชายอารมณ์ขัน ที่มีความสนุกสนานบ่ซีเรียสเนาะพี่น้องเนาะไปครับ
ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ มาเล่นน้ำไอ้หลอดนะครับเนาะ มากินข้าวปลานำกันครับมื้อนี้พี่น้องครับ มีหยังก็กินอันนั้นเนาะครับเนาะ นี่แหละครับมื้อนี้ก็สิเป็น ตำส้มบักกอหรือว่าตำส้มบักฮุ่งบักหยังก็ว่ากันไปนะครับเนาะพี่น้องครับ หน้าฝนของเฮาก็สิรกแน่แต่ก็น่าอยู่ไปอีกแบบเนาะครับเนาะ มื้อนี้นี่ฝนทำท่าว่าสิตกครับ
มาเบิ่งมาเบิ่งต้นบักใหญ่น่ะ
โอ้ ครับครับ เดี๋ยวสินำไปดูครับ
คุมเดียวสามต้นไหม เนี่ยต้นเดียวน่ะ
ครับไป
เนี่ย
ชื่นชมโอ้จังไหนก็ครับเดี๋ยวอันนี้คืออย่างก็
เนี่ยเนี่ย ผักหวานวะ
โทษโทษมันไม่ขึ้นไหลใช่ครับขุมนี่หลุมนี่
ที่ เออจากผูกพร้อมกันนะ
โอ้ ถ้า
นี่บ่อันนี้เอานี่ใช้บัน
ไงครับ อันนี้โอ้ปิดไว้
เออ
เราเปิดให้อากาศหายใจหน่อย
เออก็น้ำน้ำน้ำหัวน้ำตรงนี้นะ
ครับโอ้
นี่บ่ล่ะ
โอ้ดีขนาดครับ
ดีบ่
ดีดีครับดี คันได้แบบนี้เบิดซื้อต้นเนี่ยสบายใจเลย
โอ้สบาย
โอ้สะอ่อนบักกอนะครับเนาะ
แล้วต้นหาก็ขึ้นหาก็ยาวแล้วต้นนั้น ไปแว่ไปแว่ต้นไหนอย่างตัดอีก
ตู้ไอ้ที่ว่า เป็นหมู่บ้านเก่าเป็นหม่องคนอยู่แต่เก่าเนี่ยแถวนี้ได้พ้ออย่างบ่ครับหม่องเขาอยู่รอเนี่ย
หัวแถวใต้
อูมีแต่ใต้อย่างเดียวนะครับเนาะ
นี่อยู่ใต้
มีแต่อยู่ใต้พุ่น ตู้พ่อกล้องยาแล้วก็พ่อ ของดีเขาเราพ่ออย่างอีกบ่ครับหรือว่าพ่อซ้ำนั้น
พอทำนั่นแหละ
โอ้เราบ่มีอย่างอีกเลยเนาะ
บ่บ่ไม่พระ
โอ้
นั่นองค์เดียว
เราคนอื่น คนอื่นมีเห็นบ่ครับมีพ่อบ่
คนนึงบ่เห็น
โอ้คนอื่นบ่เห็นเห็นตู้คนเดียวเนาะ โอ้ครับก็น่าแปลกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้
เห็นเหมือนกันนะครับเนาะนี่คือ ลูกของบ้านเท่านางแห่งว่ากันเด้อนางหยาบหรือนางแห้งแล้วตัว
ยังแห้ง
นางแห้ง
เห็นน้อยเดียวเนี่ย
อืม
น้อยนึง
บ่ครับน้อยน้อยแม่นบ่ครับเด้อซุ้มทั้งพี่แม่นเด้ แต่ว่าน้อยตัว
มันมีจริงไหม
มีอยู่
โอ้เนี่ยแม่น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 คลอแคลแม่นน่ะ
หนึ่งแม่นแม่นครับ แม่นครับเนาะ แต่ว่า
ใส่ถุงเสียไป
โอ้แต่ว่าหน่วยใหญ่พุ่นครับโอ้
ใส่ถุงเสียไป
ครับครับครับ
ใส่ให้มันโดนกันให้มันตัวที่เก็บเอา
ครับ
วันละครั้ง ปลูกวันละครั้ง
โอ้ บ้านเท่านางแห้งนี่ปลูกวันอังคารนะตัวเนาะ ครับ
ปลูกวันละครั้ง ว่าแต่วันละครั้งปลูก
ครับ มาได้พี่น้องเด้อมากินตำส้มมะกอกน้ำกันครับมื้อนี้ ตำส้มกินแซ่บๆอยู่ในป่าในเขาของเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องครับนี่ก็คือ ที่ตำส้มสู่กินเนาะพี่น้องเนาะ กับไอ้หลอดของเฮาครับ จังเห็นนี่แหละพี่น้องมีอย่างเฮาก็ใส่นั่นเนาะครับเนาะ แต่ผมเชื่อว่า ต้องแซ่บครับพี่น้องครับกินอยู่กับ ไห้กับน้ากับป้ากับเขา มาได้พี่น้องได้อมากินน้ำกันครับ มาได้พี่น้องได้ กินตำส้มน้ำกันครับ ครับอยู่ง่ายกินง่ายเนาะตัวเนาะซ้ำนี่เขาก็พอแล้วครับเนาะ
พอพอ
การอยู่การกินบ่ยากครับ
อะไรอย่างมากมาก
ครับอ่ะครับอ่ะลงมือเลยครับ
มาแม่อยู่ผู้เดียวอยู่แซ่บหรือ
ลงมือลงมือ กินข้าวน้ำไอ้หลอดของเขาเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวน้ำกันครับ ก็มีตำส้มแล้วก็ ปิ้งไก่เนาะครับเนาะมื้อนี้ครับ กินง่ายๆอยู่ให้อยู่นาครับ สามสิบกว่าปีกับการอยู่ให้อยู่นานี่มีความสุขขนาดเนาะตัวเนาะ
บ่มีเลยนะ
ครับครับ มื้อนี้มากินข้าว น้าน้ำโลครับพี่น้องครับกินข้าวให้ข้าวสวน บรรยากาศดีไรพี่น้องแซ่บบ่แซ่บจังไดครับ ต้องแซ่บแล้วเบิ่งแล้วเนาะ นี่ครับ กอกอสุกจากสวนแล้วเนาะครับเนาะจากไอ้ป้าจากเขาเนี่ยแหละ <laughs> โอ้เป็นไงครับตู้แซ่บบ่ตุลัดแซ่บนะครับเนาะ
นี่ก็ไม่เดือดปากนะ
อ่า น้องนุ่งลูกหลานมากินข้าวน้ำกันโอ้มื้อนี้ดีไรบรรยากาศของ
ปีหน้าต้องจะปลูกบ่อยู่ละ มันจะตายหลายที่ปีนี้
ตำส้มนี่เผ็ดแต่ว่า ก็แซ่บอยู่เนาะตัวเนาะ
เจ็บอยู่เจ็บอยู่มือ
ครับครับบ่ขี้ไรเนาะ
จะเมื่อตัวบ่กินง่ายนะบายพุ่นอ่ะ
ให้ผมถามเรื่องไม้ซางกับไม้บงนะครับมันต่างกันแบบไหนครับ
เอามันปอมันหลายมันจัดดี
แล้วไม้บงนี่กับไม้ซางนี่ถ้าให้ตู้รอดเลือกนี่เอาไม้อย่างครับ
ไม่ช้างหลายกว่า
มีทางไหนกว่าโอ
อืม มั้นปอหลายไม่ช้างเนี่ยไม่ช้างอ่ะ
โอ้โอ้ครับ
ชิ้นหลาย
โอ้ เลยเฮ็ดให้เหนียวขึ้น
เออมันปอ
ไม้บงนี่มันปอหน่อยกว่าติครับ
มันหนามันหนาหลายมันหนาตะเปียก
โอ้ โอ
มันเอามันแล้วก็หนัก
้
มันสู่มันสู่ไม่ช้างหรอก
โอ้แต่ว่าก็ใส่ได้คือกัน
ใช้ได้สู่ไม่ช้างไม่ได้
ถ้าถ้าบ่มีไม้บงเขาก็ใส่ไม้ไอ้บ่มีไม้ซางเขาก็ใส่ไม้บง
อืม
ครับครับ
ตะกี้เขาไม่บวงหลาบัดนี้คนว่ามันมันตายหลายไม่บวงอ่ะมันก็เลยหายากก็เลยเอาไม้ช้าง
โอ้ซุมื้อนี่ไม้บงหายากแล้วมาครับ
อืม
ก็เลยต้องใส่ไม้ซางเป็นหลักเนาะตลอดเนาะช่วงนั้นเนาะ
ไม่ช้างนะ
ครับครับครับ โอ้เบิ่งเอาได้พี่น้องนะ ตุลอดว่าไม้ซางนี่ถือว่า จากตอกมัดเข่าได้ดีครับ
ในดีร้อนอ่อน
ครับครับครับ
ไม่บวงมันแข็งก็ได้
บงแข็งก็ไม่ซางนะครับเนาะ
อืม
แล้วอันใดเอามาไงกันครับเอามาจากป่าจากภูไม้ซางกับไม้บง
โอ้ยมันก็สูไม่ทั้งเลยเนาะ
นั่นบ่
อืม
โอ้ไม้ซางนี่ล้ำซักลากอยู่เลย
อืมตัดมาเป็นลำเลยเนาะเอามาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนที่พี่โอน
อ๋อ เป็นไงกันครับไปลพบุรีมาไปพ่อลิงตีกันเด้
เออ
<laughs> ม่วนบ่ครับม่วนบ่
มวนจะเตะลิ้นตีกันนะ นี่ร้องประกาศคอตายเลย
โอ
ยันแต่ทหารวะ
้ อันไหนครับ
ยันแต่ทหาร
ลิงอ่ะนะ
เออ
อ๋อ
เป่าบิดนี่ไอ้ห่าทืบ คนแบบนี้แจกไหนบ้างล่ะ
แต่ถ้าคนธรรมดาบ่ย่าน
ว้าหวังใช่
โอ้โอ้
ใส่ชุดทหารปัวป้าปันย่านนะ
โอ้ครับคือว่าย่านคนในเครื่องแบบ
ย่านไหนคนยังแบบทหารย่านแต่ทหารผู้เดียว
ครับ ครับโอ้ จังตู้ย่างเข้าไปนี่เล่นใส่
แลนใช่เนาะ บักสวมซีโร่ไหม
ครับ
ซื้อไป มันมาทางหลังสองตัว
ปั๊บ
ยัง ที่ไหนแจ้งบอกส่งสูตรมาแจ้งไปทีนี้สวยปั๊บเดี๋ยวมึงยังแงะเงี้ยเขียวซะอ่ะ หวายเอาของมันมาเลยนะ ขึ้นรถไฟ อยู่สังขารรถไฟวะกินเจ้
ครับนี่เว้าเรื่องลิงอยู่ลพบุรีเนาะนี่คือครั้งหนึ่งที่ตู้ได้ไปเที่ยวทั้งลพบุรีนะครับเนาะ
มันบ่เปลี่ยนเห็นคน
เอายังไงเจ้าเห็นเลย
เหี่ยวเห็นเนาะ
ลิงขึ้นรถไฟอะครับ โอ
เห็น หนุ่มหลังคา
้ <laughs>
ผู้ใดงามๆเนี่ยซื้ออย่างไปกินเนี่ยถ้าว่าให้มันเนี่ย ญาติเอาบัด ต้องแบ่งมัน
ครับ
มีกระต้มขนมต้องแบ่งมันคือ
แถวนี้เลยครับมีมาไก่แถวบ่ลิงอะ
บ่บ่บ่มี
แถวนี้บ่มีลงมาเนาะตลอดเนาะ ครับ
เบิ้งเบิ้งหนาวอยู่มันมาจอดอยู่ที่ห้องมั้ง
ครับ กินมะกอกสุกกับกล้วย
เออ
ลอกเข้าอะครับ
เขาก็กินทั้งที่หละ
โอ้ แต่ว่าเขาก็ มะกอกสุกกับกล้วยมันเป็นของดีเนาะตัวเนาะ
อ๋อดีแล้วนะ
ครับ
มันมีพยาธิพยาอย่างไรยาทานพิษมันมีหรอ
ครับ
อันนั้นตู้อยู่ไม่ได้หรอ
บ่ยังไงโรคภัยไข้เจ็บบ่มีเลยเฮาอยู่จั่งซี้เนาะ
บ่บ่บ่เอาแต่ผู้ใด
มีเทื่อหนึ่งคือว่าหมากัดเด้
เออมากัดเนี่ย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 
<laughs> ครับครับโอ้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับเจ้าคือบ่ให้ผมฟังอยู่โอ้กัดนี่นะครับเนาะ
อืม
ครับโอ้
อืม
เราบ่มีโรคมีภัยนะพี่น้องอยู่จั่งซี้แต่ว่าหากมีเทื่อหนึ่งหมากัด กัดได้จากปีแล้วก็ตู้ผมก็
ออกปีกไก่นะ
ปีไก่นะครับเนาะ
อืม
ครับ พวกความดันเบาหวานบ่มีนะครับเนาะ
มี
โรคภัยไข้เจ็บต่างๆให้ห่วง โอ้เกี่ยงคนร้อนเนาะ
ยังบอก
เกี่ยงครับเกี่ยงเกี่ยง
นี่ที่นี่ยิบปีผ้าไหมนะ
ครับผ่าใหม่นะครับเนาะ
ผ้าให้เป็นนิ้วให้เป็นตอก ทรัพย์สินเงินทองของนอกกายที่ดินที่ดอนปลูกข้าวปลูกน้ำลงดินลงหญ้าปลูกไม้ไข่ยุง ปลูกป่าน้ำน้ำอยู่ที่ดินเบิดเฮาก็ย่างน้ำดินเฮ็ดกินน้ำดิน
แม่นครับแม่นแม่นอีหลีนะ
โอ้ก็แม่นแล้วเนาะ
เบิดเท่านั้นเลยตำส้มมะกอ มีแต่แนวสดๆเนาะตลอดเนาะ ครับบักพริกก็สดๆบักเขือบักหยังก็สดๆโอ้ดีแท้ สารเคมีนี่ ได้เว้าถึงบ่ครับเนี่ย
บ่ได้กินหรอก
บ่บ่นะครับเนาะ บ่เรื่องสารเคมีบ่มีกันครับพี่น้อง
เขามีเงินได้นะเขาซื้อขีดอย่างเดียวเขาบ่ มองเห็นว่าพวกเขาที่กินภายหลังว่ามันจะเป็นพิษเป็นภัยกับคนอื่น
ครับ
มันบ่ล่ะเขาไปเห็นของเขางามหลายซื้อกิน เขากินมาแล้วผลสุดท้ายมันเขารับกรรม
โอ้
ไปปวดขาปวดท้อง
บ่ยังไงเฮาอยู่จังซี่ เคมีบ่ต้องนะตู้เนาะ
บ่บ่
ครับครับครับ จังบักพริกนี่ บ่ยังไง
มันก็ยิ้ม
ได้หม่ำมานี่ปั๊บเลย
อืม
บ่ต้องล้างก็ได้บ่ครับโอ้
แม่นแม่นบ่
เข้าท่าขนาดครับ
อยู่ตามทุกข์ตามยากคนป่าคนดงมองไง
ครับ
อยู่แบบชีวิตลูกทุ่งนะ
แต่ทั้งเบิดทั้งมวลก็ขอให้เรามีความสุขนะตุเนาะ
โอ้ย
มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ที่ให้ดีนี่รักษาศีลห้าให้ได้นะเป็นคนเนาะ
รัก รักษาศีลห้าได้สุดยอด ศีลตัวนี้ คืออยู่ในอกเขา
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับคลิปนี้ผมกับไอ้รอดก็ไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับพี่น้อง